เรารู้ว่าท่ามกลางความผิดหวังนี้ พระเจ้าจะเปลี่ยนให้กลายเป็นผลดีและเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะคิดได้ ดังนั้นเราเผชิญกับมันได้ เมื่อเราเผชิญกับมันด้วยความเชื่อในพระเจ้า คนที่มีความเชื่อ ความเชื่อจะทำให้เขาสามารถยังขอบคุณพระเจ้าได้ในความอ่อนแอหรือความล้มเหลวของเขา เมื่อเขาล้มเหลว หรือเขาอ่อนแอผิดพลาด เขารู้ว่า เขามั่นใจว่า เขาแน่ใจว่าพระองค์จะพยุงเขาขึ้น และพระองค์จะทำให้เขาเข้มแข็งอีกครั้ง มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยาวขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ ความวิตกกังวลไม่เคยช่วยทำให้อะไรดีขึ้น แต่มักทำให้สถานการณ์กลับแย่ลงไปอีก ความวิตกกังวลถ่วงชีวิตของเรา ลดประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาของเราลงไปอีก สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่วันนี้ ขอเพียงคุณทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว เท่าที่คุณทำได้ นั่นก็เพียงพอแล้ว สิ่งที่คุณทำอาจจะดูยังไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ในสายตาของคนอื่นๆ แต่เขาไม่ใช่คุณ เขาจึงไม่สามารถตัดสินได้หรอกครับว่าคุณทำอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง ก็เราทำได้แค่นี้นี่นา ตามพละกำลัง ตามกำลังของจิตใจของเรา ก็เราทำได้แค่นี้ หากคุณรู้ตัวว่าคุณได้ทำเต็มที่แล้ว ให้คุณพูดกับจิตใจของคุณว่า ใจเอ๋ย เจ้าทำอย่างเต็มที่แล้ว จงสงบคำอธิษฐานใดๆก็ตามที่อธิษฐานด้วยความเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า จะเป็นคำอธิษฐานที่มีพลัง และจะนำการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมาสู่ชีวิต ความเชื่อเกิดจากการได้ยิน โดยการอ่านพระคำของพระเจ้า โดยการรับฟังพระคำของพระเจ้า จะทวีความเชื่อเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเราเชื่อว่าใช่พระคำของพระเจ้าเป็นจริงทุกคำจะต้องเกิดขึ้นเป็นจริงแน่นอน ความเชื่อเกิดจากการได้ยิน การพัฒนาความเชื่อของคุณให้มากขึ้นมากขึ้น เกิดจากการอ่านฟัง แต่แค่นั้นไม่พอนะครับ ในมัทธิวบทที่ 7 พระเยซูยกตัวอย่าง คนโง่สร้างบ้านบนดินทราย คนฉลาดสร้างบ้านบนศิลา ทั้งสองคนได้ยินเหมือนกัน ได้ยินพระคำของพระเจ้า แต่คนโง่ได้ยินแล้วไม่ได้ทำตาม แต่คนฉลาดรับไว้และทำตาม ดังนั้นการพัฒนาความเชื่อคือการรับฟังหรืออ่านพระคำของพระเจ้า แล้วลงมือเชื่อฟัง ในสดุดีบทที่ 88 นี้ ข้อที่ 1 ท่ามกลางความทุกข์เหลือเกินที่เขากำลังเกิดขึ้นนี้ มีสิ่งหนึ่งทำให้เขาสามารถยืนหยัดท่ามกลางความทุกข์นั้น สดุดีบทที่ 88 ในข้อที่ 1 เป็นเหมือนกับประกายแสงแห่งความหวังท่ามกลางถ้ำที่มืดมิด ท่ามกลางความทุกข์ระทม เขาพบทางออก ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ กลางวันข้าพระองค์ร้องทูล กลางคืนก็อยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ในท่ามกลางความทุกข์ทั้งหมดที่เขากำลังเจอเราไม่ทราบผู้เขียนสดุดี 88 พบกับความทุกข์อะไรบ้างแต่เขาคงทุกข์หนักมากจริงๆแต่ท่ามกลางความทุกข์นั้นมีประกายแห่งความหวัง พระเจ้าทรงเป็นความหวังของฉัน พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้าทำอย่างไรดีจึงเลิกทำบาปง่ายนิดเดียวครับก็คือ จง ทำตามพระวิญญาณจงตอบสนองตามที่พระวิญญาณสอนเราในสถานการณ์ในเหตุการณ์และในสถานะที่เราอยู่ในเวลานี้ เราสามารถดำเนินตามพระวิญญาณได้โดยการ ถวายตัวแด่พระองค์ ยอมจำนนต่อพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอมอบชีวิตเป็นของพระองค์ขอยกชีวิตให้กับพระองค์ หากเราอ่อนแออ่อนกำลังให้เราทูลขอกำลังจากพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอประทานกำลังให้ข้าพระองค์ที่จะเดินตามพระวิญญาณไม่ตอบสนองต่อเนื้อหนังแต่ตอบสนองต่อพระวิญญาณด้วยเถิดและพระองค์จะประทานกำลังเรี่ยวแรงอย่างมากมายให้แก่ท่าน พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระเจ้าครอบครัวของเราเปลี่ยนได้ สามีของเราที่เมาหัวราน้ำเนี่ยเปลี่ยนได้คนที่เรารักเปลี่ยนได้ลูกของเราเปลี่ยนได้ ชีวิตของเรามีความหวังได้ไม่ใช่เพราะเราเก่งไม่ใช่เพราะเราดีแต่เพราะไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระเจ้าของเรา ขอให้พระเจ้าพูดกับท่านในหัวใจในวันนี้พระเจ้าตรัสกับเยเรมีโดยตรง และการสอนของพระเจ้านั้นทำให้ความรู้ของพระเจ้าเกี่ยวกับว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ไม่มีสิ่งใดยากนั้นจากสมองลงสู่หัวใจของเยเรมีอย่างแท้จริง ในบทเดียวกันนี้ในข้อที่17เยเรมีอธิษฐานบอกว่าข้าแต่พระเจ้า ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ที่เหยียดออกพระองค์ทรงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สำหรับพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากเป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมาหลายครั้งเราอธิษฐานแล้วเหตุการณ์มันไม่เปลี่ยนเพราะเราอธิษฐานแบบลบหลู่พระเจ้าเราอธิษฐานแบบไม่เชื่อพระเจ้าไม่มั่นใจว่าพระเจ้าช่วยได้ไม่กล้าเชื่อจริงว่าพระเจ้าช่วยได้ดังนั้นจึงกลายเป็นคำอธิษฐานที่อ่อนแอไร้กำลังและไม่สามารถนำการเปลี่ยนแปลงมาได้วันนี้ให้เราตัดสินใจเด็ดขาดสักครั้งหนึ่งก็ยังดีเอาว่าเป็นไรเป็นกันตายเป็นตายฉันขออธิษฐานเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาอะไรในพระคำของพระเจ้ามีเต็มไปหมดเลยพระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ท่านคือคนที่พระองค์ทรงเรียกมาเป็นลูกของพระเจ้าดังนั้นชีวิตของท่านพระองค์สัญญาจะเกิดผลอันดีในทุกสิ่งอธิษฐานกับพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอฝากลูกของข้าพระองค์ฝากสถานการณ์ในชีวิตฝากสถานการณ์ในครอบครัวมอบไว้กับพระองค์โดยข้าพระองค์เชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะให้สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นผลดี พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของฉัน เป็นพระศิลาเป็นป้อมปราการที่ฉันจะเข้าไปหลบและปลอดภัย มันไม่ใช่แค่บทเพลงนะพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยหรือวันนี้บทเพลงที่ผู้นำมันนำก็ดีมากวันนี้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย แต่มันไม่ใช่แค่บทเพลง คำถามคือว่าวันนี้เราสามารถพูดออกจากส่วนลึกในหัวใจของเราได้ไหมใช่แล้ว เครียดเหลือเกินหนักเหลือเกินแต่พระเจ้าทรงเป็นที่ที่ฉันจะลี้ภัยปลอดภัยพระเจ้าเป็นบ้านที่ฉันจะเข้าไปแล้ว หายเครียดหายกังวลหายเหนื่อย ไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระเจ้า ยิ่งเราไตร่ตรองประโยคนี้มากเท่าไหร่จะยิ่งทำให้เรากล้าเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆในโลกอย่างไม่หวั่นเกรงมากเท่านั้นพระองค์ทำทุกสิ่งได้ตามพระประสงค์ของพระองค์และไม่มีผู้ใดหน้าไหนสามารถขัดขวางได้วันนี้ให้เรานำปัญหาเล็กๆของเรามาร้องทูลต่อพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่ง ในยามที่เราหวาดกลัวหรือตกใจเมื่อเรากลับมาบ้านในบ้านที่มีคนรักเรา ความกลัวนั้นจะลดลงไปอย่างมากฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อเรามาต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าระบายความในใจของเราต่อพระเจ้าสันติสุขจะเข้ามาและความดีใจลึกๆมันจะเกิดขึ้นในจิตใจจะชื่นชมยินดีแล้วคริสเตียนแบบนี้แหละจะสามารถยิ้มได้ท่ามกลางทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ ในยามที่เราผิดพลาดพลั้งบาปไปหรือผิดพลาดพลั้งไปเมื่อเรากลับมาบ้านที่มีคนรักเราเรารู้ว่าที่นั่นคนนั้นคนที่นั่นรักเราเราจะพบการให้อภัยการช่วยกันแก้ปัญหา และนั่นเป็นประสบการณ์ที่แสนวิเศษจริงๆและพระเจ้าของคุณเป็นเช่นนั้น